กระจังหน้าที่ดูโดดเด่นมีเสน่ห์ยังไงก็ต้องมองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นนี้ พร้อมกับไฟหน้าที่ดูเฉียบคม ดูสปอร์ตล้อกับกระจังหน้าได้ดีมากๆ เสาซีที่ดูเฉียบคมบอกถึงความเป็นคูเป้ ภายในอยู่ภายใต้ M Sport แต่แนะนำว่าต้องเป็นสีนี้นะ คันนี้ก็คือ BMW 430i M Sport อยู่ภายใต้ Series 4 กับราคา 3,969,000 บาท ก่อนที่จะรีวิวรถคันนี้นะครับคุณผู้ชมทอมมี่ขอบอกก่อนเลยว่าหากท่านใดนะครับที่กำลังสนใจรถคันนี้อยู่นะครับแนะนำว่าให้ดูสีภายนอกเป็นสีนี้ครับเขาจะเรียกว่า Arctic Race Blue Metallic ครับแนะนำเลยครับสีนี้ครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนนะครับสีนี้ถือว่าเด่นมากๆครับไม่ได้ drop ใดๆทั้งสิ้นเลยและสีนี้ครับเหมาะกับรถทรงแบบนี้ของตัว Series 4มากๆเลยเมื่อคุณเทียบกับสีอื่นไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำหรือว่าสีเทานะครับในบางช่วงเวลานะครับอาจจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนแล้วแต่สีผมเชื่อว่าสีมันจะ fade แล้วมันจะ drop ลงแต่ถ้าเป็นคันนี้สีนี้บอกเลยว่าแจ่มมากๆแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณดูสีคันนี้คือมันจะไม่ได้ดูโดดเด่นหรือว่าแปลกตาจนเกินไปที่ทำให้คนมองแล้วแบบเฮ้ยสีนี้หรอหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้ว้าวจนเกินไปครับผมว่ามันหล่อๆเข้มๆเนียนๆไปเลยครับคันนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน Twin Power Turbo 2.0 ลิตรแรงม้าอยู่ที่ 258 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรถ้าขับ 0 ถึง 100 ตัวเลขจาก BMW นะครับคันนี้จะอยู่ที่ 5.8 วินาทีครับจุดเด่นของคันนี้ครับคุณผู้ชมคือในเรื่องของดีไซน์ครับทรงของความเป็นคูเป้บอกเลยว่าแตกต่างและโดดเด่นเมื่อเทียบกับรถในซีรีส์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นซีรีส์2ซีรีส์3หรือว่าซีรีส์5ก็ตามนะครับผมจุดหลักๆเลยก็คือตรงกระจังหน้าอันนี้นั่นเองครับอันนี้เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของคันนี้ก็ว่าได้ครับถ้าคุณสังเกตคือแน่นอนมันเห็นได้ชัดเจนเลยคือกระจังมันจะใหญ่กว่าปกติที่เราคุ้นเคยกันสำหรับรถ BMW ครับอันนี้ถ้าเราจะเทียบแล้วเริ่มจะเป็นสโลแกนนะครับหรือว่าต้นแบบที่ BMW เขาจะเริ่มใช้ในรถอนาคตของเขา ไม่ว่าจะดูตัว BMW iX นะครับที่เป็นรถ SUV ไฟฟ้านะครับ 100% นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้โดยประมาณแล้วครับที่ผมทราบมาก็คืออันนี้คือจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับและในอนาคตถ้าเป็นตัวใหม่นะครับไม่แน่ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีเสน่ห์และโดดเด่นมากๆ แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือตรงกระจังหน้าที่เราเห็นตรงนี้จะไม่มีกล้องนะครับผมก็คือคันนี้จะมีเฉพาะแค่กล้องมองหลังเท่านั้นเอง ซึ่งสำหรับผมแล้วกับราคานี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีกล้อง 360 องศาให้ อันนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆครับ เพราะการที่ไม่มีกล้อง 360 องศา มันก็จะเสียในเรื่องของ Parking Assist ที่เราจะสามารถมองได้ รอบคันเลยนะครับ ถ้าเราจะใช้ Parking Assist ของคันนี้ เราก็จะเห็นเฉพาะแค่ด้านหลังเท่านั้น แต่ถ้าเป็นด้านข้างหรือว่าด้านหน้ามันก็จะมีพวกเซ็นเซอร์เรดาร์ที่เป็นสัญญาณเตือนให้ แต่จะไม่เห็นภาพ อันนี้ก็น่าเสียดายเนาะ แต่ถ้าพูดถึงระบบความปลอดภัยอื่นๆ คันนี้ก็มีให้ครบอยู่ในระดับหนึ่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น blind spot นะครับ lane change อะไรแบบนี้ก็มีให้ cruise control ก็มีให้นะครับผม พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับในระบบความปลอดภัยของ BM ก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับผมก็จะเห็นได้ชัดเจนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเรากลับมาดูตรงนี้กันต่อนะครับ ก็คือไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของคันนี้นะครับ คือจะดูเฉียบคมดูเท่มีเสน่ห์ล้อกับตรงกระจังหน้าได้ดีมากๆครับ ถ้าคุณเทียบกับSeries 5 ก็ได้นะครับ เพราะเรทราคาก็จะใกล้เคียงกัน Series 5 เขาจะเน้นไปทางหรูนะครับ ถึงแม้ถ้าคุณดูตัว 520D M Sport นะครับ หรือว่า 530e M Sport ถึงแม้มันจะมี M Sport อยู่ภายใต้ของ Series 5 นะครับ แต่ยังไงก็ตามสู้ความสปอร์ตของคันนี้ไม่ได้ครับ ถ้าคุณต้องการความสปอร์ตผมแนะนำคันนี้ครับ อีกเสน่ห์หนึ่งของตัว 430i M Sport ก็คือตรงเสา C ครับ แน่นอนว่าจากชื่อครับมันเป็นคูเป้ครับเสน่ห์ตรงนี้คือดูเท่มากครับ และถ้ามาเห็นคันจริงนะ ผมไม่แน่ใจจากภาพตรงนี้นะ แต่คันจริงตรงนี้ผมบอกเลยว่าดูโดดเด่นมาก แต่อีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมที่ล้อกันไปกับรุ่นนี้ หรือว่าคันนี้นะครับ หรือว่าการออกแบบของคันนี้ก็คือล้อครับล้ออลอยอันนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีไซน์นะครับ มันจะแตกต่างกับตัว BMW ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ อย่างเช่นพวก Series 5นะนี่ผมเปรียบเทียบเลยนะ คือตรงเนี้ยคือมันจะดูโล่งกว่า และมันดูเฉียบและสปอร์ตกว่านะครับยางของอันนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นขนาด 225/40 ยี่ห้อ Bridgestone นะครับ แล้วก็ล้อด้านหลังนะครับจะเป็นคนละขนาดนะครับ แต่ว่าเป็น 19 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็น 255/35 นะครับผมก็ โอเคนะครับ ขนาดก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็เพื่อประสิทธิภาพในการขับขี่ครับ ซึ่ง BMW ส่วนใหญ่ขนาดยางนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีคาลิเปอร์เบรกสีแดงตัวนี้นะครับ เห็นได้ชัดเจนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมีให้ แต่ถ้าเราสังเกตมันจะเป็นคนละขนาดนะครับผมโลโก้ M Sport นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผมกระจกด้านข้างนะครับจะตัดด้วย 2 สีครับ ข้างบนจะเป็นสีของ body นะครับก็คือ Arctic Race Blue Metallic นะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำข้างล่างนี้นะครับ แต่จะเป็นสีดำ Piano Black นะครับ โดยประมาณไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ แต่น่าเสียดายคืออย่างที่บอกเนาะไม่มีกล้องด้านข้างนะครับผมอันนี้น่าเสียดายมากๆกับราคาแบบนี้ นะฮะถ้าเราสังเกตดีไซน์ด้านข้าง ตรงนี้ครับนี่จะเป็นเส้นสายการออกแบบนะครับนี่ลงตรงนี้เลยครับแล้วก็ยาวไปเลยครับมีมิติมากๆครับ และผมบอกเลยว่าการออกแบบด้านข้างเนี่ยคือโดยรวมนะผมชอบมากมันมีเสน่ห์และคือแบบถ้าคุณต้องการความสปอร์ตอ่ะอันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับและองศาการเปิดประตูนะครับลองดูนี่โอ้โหกว้างมากครับกว้างมากครับเหลือเฟือสบายๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบเฮ้ย อาจจะตัวใหญ่นะครับและแบบกังวลว่ามีพื้นที่มากน้อยแค่ไหนบอกเลยว่ามีให้ครับไม่ต้องกลัวเลยเหลือเฟือเลยครับผมแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ถ้าคุณเทียบการออกแบบภายนอกสำหรับด้านหน้าหรือว่าด้านข้างนะครับถ้าเทียบกับตัว Series 2 Series 3 หรือว่า Series 5 ก็ตามนะครับคันนี้นะครับตัว Series 4 นะจะมีเอกลักษณ์และโดดเด่นที่แตกต่างและมีเสน่ห์มากๆครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจนะครับแต่ถ้าเราดูด้านท้ายอันนี้คือสำหรับผมนะ ถ้าเทียบกันแล้วด้านท้ายเนี่ยเมื่อเทียบกับ Series 2 Series 3 หรือ Series 5 ก็ตามนะจะคล้ายกันมากที่สุดครับก็คือถ้าเราดูจากฝากระโปรงตรงนี้นะครับด้านท้ายตรงนี้นะครับมาถึงประมาณตรง diffuser นี้ก็ได้นะครับคือทรงอ่ะหรือว่าเอกลักษณ์ของมันอ่ะมันจะใกล้เคียงกันนะครับอันนี้คือแบบพูดในเชิงแค่เปรียบเทียบเท่านั้นนะครับแต่ถ้ามาเทียบจะแน่นอนว่ามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะแน่นอนทรงคูเป้นะฮะมันแตกต่างกับซีดานเพียวๆอยู่แล้วนะครับแต่นี่แค่เปรียบเทียบว่าถ้าคุณอยากจะดูด้านหน้าด้านข้างหรือว่าด้านท้ายอ่ะคือด้านหน้ากับด้านข้างอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างไปเลยแต่ว่าด้านท้ายยังพอมีอารมณ์ที่ใกล้เคียงกับ BMW รุ่นซีรีส์อื่นๆนะครับที่เราคุ้นเคยกันเผื่อท่านใดกำลังสนใจนะครับผมก็หลักๆเลยนะครับก็ถ้าเราดูไฟท้ายนะครับทรงมันจะแบบ แปลกๆนิดนึงถ้าจะเรียกนะครับก็คือมันจะเป็นแบบโค้งๆนะครับคือถ้าเราจะเปรียบเทียบนะครับถ้าดูจากตรงนี้เลยนะมันจะกึ่งๆเหมือนโลโก้ไนกี้นะ <laughs> คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้นะซึ่งมันมีเสน่ห์นะครับมันไม่ได้เรียบๆคือแบบถ้าเทียบกับ Series 5แล้วกัน Series 5มันจะแบบไม่ได้มีการโค้งอย่างเงี้ยคือมันจะแบบวุบเป็นทรง L อย่างนี้เลยนะครับผมก็แตกต่างกันไปแน่นอนว่าอันเนี้ยมันต้องออกแบบมาเพื่อความสปอร์ตแต่ถ้าคุณเทียบกับ Series 5คือมันพรีเมียมความหรูเรียบๆเนียนๆนะครับผม diffuser ตรงนี้นะครับผมก็เป็นสีดำนะครับ เนียนๆดีนะครับผมชอบนะผมชอบมันล้อกับสีนี้ได้ดีตัดได้ดีมากๆเลยกล้องมองหลังนะครับคุณผู้ชมจะอยู่ตรงโลโก้ BMW เลยนะเท่ดีนะเนียนๆผมชอบนะดีกว่ามันจะโผล่ออกมาเนาะก็โอเคเลยนะฮะและการเปิดท้ายนะครับคุณผู้ชมของคันนี้เป็นแบบไฟฟ้าเราสามารถใช้เท้าได้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกรถก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวใช้เท้านะครับมันเป็นเซ็นเซอร์นะครับคลิกเซ็นเซอร์นี่บูม สุดยอดครับเวลาพูดถึงรถคูเป้นะครับ ปกติแล้วสำหรับผมอ่ะผมจะนึกถึงว่าเอ้ยพื้นที่เก็บสัมภาระมันกว้างหรือเปล่าสามารถเก็บได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมก็เอามาจำลองวางให้ดูนะครับอันนี้ก็วางลึกสุดละ นะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆใบหนึ่งเลยนะครับผม ก็ใส่ได้นะครับใส่ได้นะครับแต่ถ้าถามว่าใส่ได้2ใบไหม ผมว่าจะค่อนข้างลำบากนะครับผมเว้นแต่ถ้าเราจะตีแบบ ตีขึ้นมาแบบเนี้ยอาจจะตีได้ครับแต่ถ้าวางเรียบๆ2อันไม่ได้นะครับผมสำหรับตัว 430i นะครับและถ้าเป็นแนวแบบนี้ล่ะได้ไหม แบบนี้ก็ไม่ได้ครับถ้าคุณสังเกตพื้นที่นะครับเปรียบเทียบได้เลย ไม่ได้ครับไม่ได้ครับก็ใส่ได้แค่ใบเดียวโดยประมาณนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะลองแบบ ว่าแบบตะแคงเฉียงๆดูอ่ะอันนี้ก็ต้องลองดูกันอีกทีแต่ผมว่ามันจะค่อนข้าง ยากนิดนึงนะครับถ้าเป็นกระเป๋า เดินทางใบใหญ่ๆใบหนึ่งแบบนี้นะครับผมวางจำลองไว้ให้เลยนะครับก็จะเป็นใบใหญ่ใบหนึ่งเลยนะครับเผื่อเราเดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้นะครับจะไปสนามบินว่ากันไป นะครับผมถ้าต้องการพื้นที่เพิ่มเติมนะครับก็เราก็พับเบาะด้านหลังได้นะครับเนี่ยครับก็สวิตช์อยู่ตรงนี้เลยครับดึงนี่นะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้นะครับผม มันก็ปลดล็อกนะครับแต่คือข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราจะไปพับเบาะด้านหลังนะครับคือมันมี2วิธีครับเราจะเอื้อมจากตรงนี้นะครับผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับ เอื้อมไปเลยอย่างนี้นะครับง่ายกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากคันนี้เป็นคูเป้นะครับ ไม่มีประตูด้านหลังนะครับมีแค่แถวหน้าเท่านั้นซึ่งถ้าคุณอยากจะไปพับเบาะจากข้างในก็ได้ครับแต่คุณก็จะต้องเปิดประตูนะฮะแล้วก็เอนเบาะด้านหน้านะครับเพื่อเข้าไปข้างในและดึงออกผมว่ามันก็ค่อนข้างหลาย step แล้วก็ลำบากนิดนึงผมว่าเอื้อมไปทางเนี้ยจะง่ายกว่านะครับแต่ก็น่าเสียดายนิดนึง คือถ้ามันดึงตรงนี้นะครับปึ้งแล้วมันพับลงไปให้เลยมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับผม ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าพูดถึงพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับผมเพราะว่า พูดตรงๆเลยนะครับถ้าเป็นรถคูเป้นะครับ เบาะแถวด้านหลังเราจะไม่ค่อยนั่งสักเท่าไหร่นะครับพื้นที่เก็บสัมภาระเราก็ พับแบบนี้ก็ได้ครับมันก็จะได้มีพื้นที่ ใช้สอยมากขึ้นแต่ตรงเนี้ยเราไม่สามารถพับได้นะครับหรือว่าเปิดขึ้นมาดูได้นะครับผมเปิดไม่เจอเลยครับตรงนี้นะครับ เปิดไม่ได้นะครับผมก็ตามนั้นครับผมก็สุดท้ายครับ นี่คือกุญแจรถนะครับผมนี่คือกุญแจรถนะครับถ้าอยากจะปิดก็กดนี่ครับ ดู speed ถ้าผมปล่อยนะครับมันก็จะค้างนะครับ กดต่อ นี่ครับ ก็เร็วอยู่ครับก็เร็วอยู่ครับ เช่นเดียวกับภายนอกภายในนะครับผมแนะนำให้เป็นสีนี้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลครับสีน้ำตาลจะตัดเป็นสีมอคค่านะครับเขาจะเรียกว่าสีมอคค่านะครับก็แนะนำเลยครับแต่อีกสีหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะเห็นนะครับสีมันจะคล้ายๆนะครับสีคอนยักนะครับผมมันจะเป็นสีแบบเฉดน้ำตาลสีเป็นชาๆนะครับผมดีไซน์โดยรวมโครงสร้างโดยรวมของภายในนะครับของ Series 4 คันนี้นะฮะคือจะเป็นสไตล์ของ BMW ที่เราคุ้นเคยกันแต่วัสดุเหมือนกันครับเป็น soft touch ตรงนี้นะครับนุ่มครับจับได้เลยครับสบายๆเลยครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับ นี่เป็นลาย Kevlar นะครับผมก็สวยดีครับ ให้มีมิติมากขึ้น แต่นอกจากตรงแดชบอร์ดตรงนี้ ตรงคอนโซลตรงกลางหรือตรงที่วางของตรงนี้นะครับ ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับผมมันก็ให้อารมณ์แบบมีมิตินะครับ แล้วก็จะตัดด้วยสีโครเมียมนะครับ หรือว่าสีเงินนะครับผมที่อยู่ครอบ ทั้งแผงคอนโซลแดชบอร์ดด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เลยนะครับผมพื้นที่ภายในแถวด้านหน้ากว้างเหลือเฟือครับ เบาะนั่งสบายครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ และจุดที่ผมชอบนะครับก็คือตรงที่เอนตรงนี้ครับที่พิงด้านหลังตรงนี้นะครับผมเราสามารถปรับได้ด้วยครับ ให้มันออกมาหรือว่าให้มันเข้าไปข้างในมันแล้วแต่ การเมื่อยของเราก็ได้นะครับ มันจะทำให้รู้สึกสบายและ relax มากขึ้นถึงแม้จะเป็นรถสปอร์ตก็ตาม แต่จุดที่ต้องสังเกตเลยครับก็คือคันนี้ระดับนะครับที่เรานั่งอ่ะมันจะเตี้ยลงเมื่อเทียบกับรถปกติทั่วไป เพราะว่าคันนี้เป็นทรงสปอร์ตเป็นทรงคูเป้นะครับ คือถ้าคุณไม่เคยขับรถทรงสปอร์ตมาก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าให้มาลองนั่งมาจับ feeling ก่อนนะครับ เพราะว่าพอมานั่งครั้งแรกมันอาจจะไม่ชินสักเท่าไหร่นะครับ ที่ผมพูดถึงรถสปอร์ต คือไม่ใช่รถที่มีการออกแบบเป็นสปอร์ตหรือว่ามีชุดแต่งสปอร์ตนะครับ คือรถทรงสปอร์ตเลยที่มันจะเตี้ยๆลงหน่อยนะครับผม คุณผู้ชมสังเกตที่อยู่ด้านหลังของผมตรงนี้ไหมครับ นี่อันนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอหาอีกรอบแล้วกันนี่ครับ นี่ผมชอบมากเลยนะครับ คือมันจะยืดออกมานะครับ เพื่อให้เรารัดเข็มขัดนิรภัยได้ครับผมคือปกติแล้วเวลาเราปิดประตูบางทีนะครับ ถ้าเป็นรถคูเป้รถอื่นๆนะครับ เราอาจจะต้องเอื้อมนะครับ ไปข้างหลังสุดเลย แล้วก็เพื่อที่จะมาคาดเข็มขัดนะครับผม แต่ว่านี้มันจะโผล่ออกมาให้เลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกัน อ่ะ สมมุตินะครับ ผมรัดเข็มขัดนะครับปั๊บเนี่ยรัดเสร็จนะครับ เนี่ยมันจะดันกลับเข้าไปเห็นไหมนี่ผมปรับให้เห็นเลยนะครับ มันก็จะดันเข้าไปนะครับ ผมปลดล็อกก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเปิดประตูก่อนนะครับผมเปิดประตูนะ แล้วเดี๋ยวผมปิดประตูนะครับปั๊บปึ๊บนะครับเนี่ย มันยืดออกมาไม่แน่ใจเห็นเปล่านะครับ มันยืดออกมานะครับผมแผงประตูด้านข้างก็จะคอนเซปต์เดียวกับตรงแดชบอร์ดกับตรงคอนโซลนะก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลมอคค่านะครับ ตรงนี้มี Memory Seat ให้นะฮะใช้ได้แต่มีเฉพาะแค่ฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับผมตรงนี้เป็นปุ่มเปิดท้ายนะฮะ แล้วก็ถ้าคุณดูลำโพงเป็นแบบ Harman Kardon นะครับ คันนี้จะมีแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้นนะครับ มีรุ่นเดียวเท่านั้น ไม่มีตัวท็อป ไม่มีตัวต้น มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับผม แล้วก็นี่ครับที่เปิดฝากระโปรงนะครับ ดึง 2 ครั้งนะครับ 2x นะครับ ก็คือดึง 2 ครั้งนะครับ ถึงจะเปิดนะฮะ ตรงนี้เป็นไฟด้านหน้าเราปรับได้เลย ทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ BMW อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่รุ่นนี้หรอก รุ่นอื่นๆก็เป็นแบบนี้โดยประมาณนะครับผม พวงมาลัยนะครับก็จะหุ้มด้วยหนังสีดำนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ M Sport นะครับผมอันนี้ก็โลโก้ M Sport เนาะมี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ ความกระชับของ BMW พวงมาลัยของเขาถือว่าโอเคมากๆครับ ควบคุมได้ง่ายและที่สำคัญคือน้ำหนักค่อนข้างเบาครับ คือถ้าคุณแบบไม่ชอบใช้แรงเยอะก็ขับเรื่อยๆ พวงมาลัย BMW ก็ตอบโจทย์ครับ เมื่อคุณเทียบกับตัว Mercedes-Benz Mercedes-Benz คือมันจะแกร่งๆ ลุยๆ มากกว่าครับ คือมันจะได้เขาเรียกว่าไง ได้ feeling มากกว่าเวลาเราจะหักเราจะลุยอะไรแบบเนี้ย เอ้ย Mercedes-Benz จะได้มากกว่านะครับ เมื่อเทียบกับ BMW แต่เนี้ยผมก็ชอบครับ คือแบบสำหรับสุภาพสตรีก็ได้มือเล็กอย่างเงี้ยผมก็มือเล็กนะครับ คือขับแบบเนี้ยมันก็รู้สึกเออโอเคดีนะครับผมการปรับตำแหน่งพวงมาลัยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เราปรับเองนะครับเนี่ยเราปรับเองก็ น่าเสียดายนะ คือรถ 4 ล้านละ ถ้าคุณเทียบกับ Series 5นะครับที่ผมเพิ่งเปรียบเทียบไปนะครับ ราคาก็ราวๆนี้แหละครับ ถูกกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ พวงมาลัยยังเป็นไฟฟ้าเลยเนาะน่าเสียดาย Head Up Display ก็อันนี้ไม่มีให้เหมือนกันครับก็เนาะว่ากันไป ดีไซน์ตรงหน้าจอฝั่งผู้ขับขี่อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของเขาอยู่แล้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ตรงนี้ก็เป็นแผนที่เนาะโอเค ไม่ได้มีอะไรนะครับ หน้าจอ Entertainment นะครับ ถ้าเราอยากจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็ได้นะครับ แผนที่ก็มีให้ครับ ถ้าเราไป Setting นะครับ เราก็เซตสถานะรถเราได้ครับ เรื่องไฟอะไรเงี้ยไฟภายในอย่างเงี้ยครับ ไฟ Ambient ก็ปรับได้นะครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ผมไม่ชอบปุ่มตรงเนี้ยมันกดยากเนี่ยมันต้องกดแบบ ตำแหน่งของมันเป๊ะๆอย่างเงี้ยผมกด back สมมติผมจะกด back ตรงเนี้ยก็กดไม่ได้นะครับ ผมต้องกดตรงเนี้ยตรงนี้เลยเป๊ะๆเลยนะครับ เหมือนกันแต่ option ไม่เป็นไร option กดตรงไหนก็ได้ ก็ยังได้อยู่ในระดับหนึ่งแต่ back ไม่ได้ เออเนาะแปลกดีนะครับ อันนี้ผมแค่พูดถึงตามการใช้งานที่ผมใช้จะๆเลยนะครับผมเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม P อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีอีกปุ่มหนึ่งอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้เพื่อกดในการเปลี่ยนเกียร์นะครับผมอ่ะอย่างนี้นะครับอ่ะอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วกด P ก็คือกดตรงนี้นะครับผม Parking Assist มีให้นะครับผมมีโหมดการขับขี่ 3 โหมดครับ Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro นะครับผม ส่วน Sport มันจะเป็น Sport Plus เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะเซต Sport ปกติก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ไปเซตตรง Setting ตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตรงหน้าจอนี้แล้วกันนะครับนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือภาพกล้องมองหลังนะครับผมที่ผมบอกว่าเนี่ยมันจะมีเฉพาะแค่ด้านหลังเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นด้านหน้าก็จะเป็นรูปเซ็นเซอร์อะไรแบบนี้ Parking Assist ก็มีให้นะครับผมมันก็สูตรเดียวกันแหละครับ ผมชอบ Parking Assist ของ BMW นะครับ มันจะนุ่มนวลและเนียนดีนะครับ แล้วก็ เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเก็บของ ช่องถือว่าโอเคนะ ค่อนข้างกว้างนะครับ มีช่องเสียบ USB อันหนึงด้วยนะครับ มีไฟให้อันนึงนะครับ ถ้าเราอยากจะวางของอ่ะผมวางกล่องแว่นอันนึงอ่ะวางอะไรกระดาษทิชชู่อ่ะ โทรศัพท์ วางอะไรก็วางเนี่ยสบายสบายครับวางได้เหลือเฟือเลย นะครับผมกระเป๋าตังค์ก็ยังวางได้นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลย แล้วสุดท้ายครับคุณผู้ชม รถสปอร์ตจะไม่ complete ครับ ถ้าไม่มี sunroof ครับ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผม แล้วก็อีกรอบหนึ่ง นี่เปิดได้ครับ ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยมันก็ให้อีก feel หนึ่งนะเท่ดีเท่ดีนะใช้ได้ครับเบาะด้านหลังถือว่าเป็นไฮไลท์หน่อยนะครับเพราะว่านี้เป็นทรงคูเป้เนาะก็คือไม่มีประตูด้านหลังเนาะครับถ้าเราอยากจะเข้าไปนะครับเราปรับได้2แบบครับอย่างแรกก็คือเป็นแบบไฟฟ้าตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับเนาะแล้วก็เข้าไปนะครับแต่นี้จะแบบช้าหน่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับเราดึงจากตรงนี้นะครับนี่ปึ๊บนะครับมันก็จะเซตให้เลยนะครับก็เข้าไปก็จะง่ายหน่อยนะครับผมแนะนำให้ดึงจากตรงนี้นะครับผม เรามานั่งข้างในกันนะครับผม สำหรับข้างในนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบแถวด้านหลังเลยถ้าเป็นรถคูเป้เลยนะผมไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่ามันจะค่อนข้าง เบียดนะครับผมอันนี้ดูได้เลยสมมุติถ้าผมเลื่อนกลับมาอย่างเงี้ย แล้วผมปรับนะครับเดี๋ยวลองจำลองดูแล้วกันเอาแบบ เรียวๆเลยแล้วกันนะ โดยประมาณแล้วกันนะโดยประมาณโอ้ย โดยประมาณนะครับแล้วก็อย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยมันก็ยังพอมีพื้นที่ครับแต่ผมเชื่อเลย มันไม่ได้นั่งกันแบบนี้อยู่แล้วล่ะมันมาเอนนิดนึงครับมันจะเบียดครับ และตำแหน่งนะครับคือมันจะต่ำกว่าไหมไม่ได้ต่ำนะครับเมื่อเทียบกับข้างหน้านะครับ แต่สังเกตได้เลยคือ headroom ครับ headroom ไม่เหลือแล้วครับเนี่ยผมสูง170นะถ้านั่งตรงๆเงี้ยโอ้โหชิดเลย นะครับผมก็ เรามานั่งดูนะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำครับ พอรถมันทรงสปอร์ตแรงๆด้วยมันอาจจะนั่งและอาจจะถ้าคนเมารถง่ายคือแบบจบเลย game over เลย ถ้าเราอยากจะหยิบของจากด้านหลังนะครับก็ตามสไตล์ BM นะครับกดลงมา เนี่ยครับแล้วเราก็หยิบได้ แต่ นะครับถ้าใครชอบนั่งด้านหลังไม่รู้สึกเมานั่งโอเคนะครับมีแอร์ด้านหลังให้ด้วย ถ้าคุณพูดถึงรถ คูเป้สปอร์ตแบบนี้แอร์ด้านหลังหายากนะครับอันนี้ก็มีนะครับมีแอร์ให้นะครับปรับได้เลยเป็นแบบไฮเทคเลยนะครับเป็นจออยู่ตรงนี้เลยไม่ได้มาแค่สักแต่มาด้วยนะครับ ชอบเลยชอบเลยนะครับมีช่อง USB-C 2 ช่องด้วยนะอู้แจมแจมอันนี้ใช้ได้เลยนะครับผม ก็อันนี้ก็คือโดยรวมนะครับคุณผู้ชมสำหรับ ภายนอกภายในนะครับมุมมองส่วนตัวของผมนะครับก็เดี๋ยวเราไปขับกัน อันนี้0ถึง100 Comfort นะครับพร้อมแล้ว1 2 3ไป10 60 70 80 90 100ครับ โอ้โห อันนี้0ถึง100นะครับ Sport Plus นะครับป่ะ1 2 3ไป ไป 80 ก็100ครับโอ้โห เป็นไง อันนี้ก็ออกมาขับกันแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัว BMW 430i M Sport นะครับ พูดถึง feeling โดยรวมก่อนละกันเนาะ คือทัศนวิสัยในการขับขี่มันกว้างครับกระจกตัวนี้มันกว้างเลยครับไม่ได้รู้สึกว่าตรงไหนมันอับหรือว่าปิดหรือว่าบังเลยนะครับผมแต่จุดที่สังเกตเลยก็คือเรื่องตำแหน่งการนั่งครับหรือ feeling โดยรวมเพราะว่า เนื่องจากคันนี้เป็นสปอร์ตอย่างที่ทอมมี่บอกไว้เนาะระดับตัวรถมันก็จะต่ำลงนะครับ feeling มันก็จะแปลกๆหน่อยถ้าคุณเทียบกับขับรถเก๋งปกติทั่วไป โครงสร้างของคันนี้จะเตี้ยลงนะครับผมเมื่อเทียบกันนะครับ และถ้าคุณเอาไปแบบขึ้นหลังเต่าสูงๆอะไรแบบนี้ผมก็แนะนำว่าให้เบรกหน่อยละกันนะครับ มันอาจจะกระแทกได้ถ้ามันสูงๆหรือว่ามันชันๆนะครับผมก็ เพื่อรักษารถละกันถ้าจะเรียกนะครับ เบาะนั่งสบายครับ เบาะนั่งสบาย แต่จริงๆถ้าเราแบบ ก็ขอย้ำแล้วกัน ถ้าเราไม่คุ้นเคยกับรถสปอร์ตอ่ะ คือมันก็จะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ละครับ คือมันก็จะแบบได้อารมณ์แบบสปอร์ตเลยตามโครงสร้างของมันอะ ถ้าคุณเอาไปเทียบแบบ Series 5อย่างเงี้ยหรือ Series 3อย่างเงี้ย อันนั้นสบายกว่า เนี่ยนี่คือมุมมองของผมนะครับ และเวลาเรามองบางทีอะมันก็จะรู้สึกว่า headroom ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ มันจะแบบรู้สึกชิดๆนิดนึงนะครับ แต่นี่คือทั้งหมดอะ มันเป็นโครงสร้างของรถสปอร์ตคูเป้อยู่แล้วนะครับผม คือเนี่ยถ้าผมเหยียบอยู่ในความเร็วที่โอเคอยู่แล้วคงที่อยู่แล้วคือประมาณ 80 นะครับขึ้นไปนะครับ แล้วเราจะเร่งความเร็วเพิ่มเติมอะรอบของมันอะจะเนียนอยู่ในระดับหนึ่งแต่มีการพุ่งอยู่นะเดี๋ยวลองดูนะเนี่ยเห็นไหม มันจะมีการพุ่งอยู่นิดนึงเห็นไหม นะครับเป็นจังหวะหนึ่งแก๊กหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราเหยียบอยู่แบบ 20 อย่างเงี้ย และเราจะแบบเหยียบไปเลยขึ้นไปนิดนึงประมาณ ไป 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ย อันเนี้ย จะมีอาการพุ่งหลายจังหวะมากกว่า และรอบมันจะไม่ค่อยเนียน คันนี้มี blind spot นะครับ blind spot ก็กระพริบนะครับตามศูนย์เมื่อรถมานะครับผมไฟจะเป็นสามเหลี่ยมสีส้ม และถ้าระยะห่างกับรถข้างหน้ามันแคบหรือว่ามันใกล้เกินไปนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์เตือนนะครับ อยู่ตรงหน้าจอนี้เลยเบลเลอร์เทอร์เลยครับ เป็นรถสัญลักษณ์สีแดงนะครับผม อันนี้อยู่ 80 นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเหยียบนะครับผมไป เนี่ยเห็นไหม มันจะมีอาการนะครับ แต่เวลาผมเหยียบไปเรื่อยๆ เนี่ยรอบมันไปมันเปลี่ยนเร็วมากครับ มันเนียนนะครับ ถ้าอยู่ในความเร็วที่สูงแล้ว ถ้าคุณดูจาก 0 ถึง 100 ที่ผมทดลองทั้ง 2 โหมดนะครับ Comfort แล้วก็ Sport Plus นะครับ สังเกตได้เลยว่าช่วงต้นนะครับ ตอนที่เหยียบมันจะมีอาการพุ่ง แรก ๆ จะไม่ค่อยชิน ถ้าขับไปสักพักมันจะชินครับ เอาง่ายๆเลยอยู่ที่ความคุ้นเคย อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้นะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ แบบรถติดแล้วเราเบื่อรถมันพุ่งหรืออะไรแบบนี้นะ ก็คือปรับไปเป็น Eco Pro ครับ Eco Pro ก็จะช่วยได้ครับ การตอบสนองของพวงมาลัยครับ โอเคเลยนะฮะ การเปลี่ยนเลนนะครับ ใช้ได้เดี๋ยวดูนะนี่เหยียบกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยดูสิ หักนิดเดียวก็ไปละนะครับ แทบจะไม่ต้องหักเลย นะครับ องศามันดีนะครับผม เดี๋ยวลองปล่อยพวงมาลัยนะครับ แล้วดูว่าเป็นยังไง นะ แล้วก็ lane change นะครับ ช่วยทำงานครับดึงกลับเข้าเลนนะครับผม แต่ก็โอเคนะครับโอเคเลย กระชับดีครับกระชับดี การเกาะถนน BM เป็นรถที่เกาะถนนได้ดีมากๆครับเกาะได้ดีมากๆครับมั่นใจได้การเข้าโค้งอะไรแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามก็ ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องความปลอดภัยนะครับเราอย่าประมาทนะครับผม การเก็บเสียงนะครับถ้าเราเหยียบประมาณแบบ 90 100 นะครับเราก็จะได้ยินเสียงลมมาบ้างแล้วนะ คือแบบ โดยเฉพาะถ้าแบบ120แบบเนี้ยเราจะได้เสียงลมแบบซ่าๆแบบฟืดๆเลย นะครับ ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็ ถ้าเทียบแล้วอันนี้ก็เก็บเสียงก็อยู่ในระดับกลางแล้วกัน เสียงถนนเก็บได้ดีครับแต่เสียงเครื่องยนต์เสียงรถรอบข้างแบบนี้ก็ได้ยินอยู่บ้างครับมาดูการ เกาะถนนนะครับการเข้าโค้งนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้อยู่ความเร็วประมาณ100นะครับโดยประมาณนะครับบวกลบเนาะ ดูการเข้าโค้งว่าเป็นยังไง นี่เกาะได้มั่นใจครับบอกแล้ว เนี่ยครับ ผมจะได้เสียงลมแบบฟืดๆอยู่ตรงนี้เลย และดูการเบรกนะครับโอ้โหเบรก firm ๆสบายๆเลยครับไม่ต้องเหยียบลึกเกินไปครับไม่ต้องเหยียบลึกเกินไป แต่เมื่อกี้ก็คือขับอยู่บนทางด่วนนะครับมันก็จะไหลนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าคันนี้มันอยู่ในความเร็วที่สูงนะครับ มันก็ทุกอย่างมันก็จะ smooth เนียนๆไปหมดเลยแต่ถ้าเราขับอยู่แบบอย่างเงี้ยอะไม่อยู่บนทางด่วนแล้วก็ขับแบบในความเร็วปกติเหมือนในเมืองอะไรแบบเนี้ย30 40 50ว่าไปนะครับบวกลบ นะครับมันก็จะมีอาการนิดนึงเดี๋ยวผมลองดูนะ เนี่ยผมเหยียบเบรกเนี่ย มันก็จะแบบ ไม่เนียนเท่าอะสำหรับผมนะ เนี่ย ผมเหยียบนะครับ แล้วเดี๋ยวลองเบรก เนี่ย มันจะมีอาการแบบเหมือนพุ่งๆนิดนึงครับเวลาเบรกหน้าจะแบบนี้นิดนึงนะครับแต่สุดท้ายทั้งหลายทั้งปวงนะครับคือมันอยู่ที่ความคุ้นเคยความชินนะครับถ้าเราจับจังหวะกะระยะมันได้แล้วอ่ะมันก็โอเคหมดเลยนะครับ ก็โดยรวมอ่ะคือมันก็โอเคแหละแต่เวลาคุณเหยียบเบรกบ่อยๆอะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบชะงักชะงักอย่างที่ผมบอกอ่ะอย่างเงี้ย เบรกไปนะ พอเนื่องจากรถมันแรงนะครับมันจะมีอาการแบบ ไม่เนียนไม่เนียนสักเท่าไหร่แต่มันไม่ได้เห็นอาการแบบโอ้โหชัดเจนเลยนะอันนี้ผมแค่พูดไว้เป็นแบบภาพกว้างๆนะครับเผื่อท่านใดมาลองนะครับจะได้เอาไว้เป็น ข้อสังเกตนะครับผม และสุดท้ายครับคุณผู้ชมก็มาดูอัตราสิ้นเปลืองกันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 11 นะครับ 11 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับถ้าตีตัวเลขก็ประมาณ 10 แหละบวกลบนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณ นะฮะแต่เราก็ไม่ได้เน้นประหยัดสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับผม จริงๆตัวเลขนะครับถ้าจะเน้นจริงๆนะมันก็จะได้ประมาณ 14 นั่นแหละ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโดยประมาณถ้าเราเน้นจริงๆนะครับผมเชื่อว่าได้ประมาณนั้น ก็อันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัว BMW 430i M Sport ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจดีไซน์ผมชอบมากเลยครับแต่การขับขี่ก็ ถ้าเทนะครับผมจะชอบดีไซน์มากกว่าการขับขี่ก็ถือโอเคตาม standard ของ BMW อยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าคุณเอา range นี้ราคานี้ไปเปรียบเทียบกับ BMW อื่นๆก็ Series 5 ก็ซื้อได้ครับที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid นะครับก็เปรียบเทียบกันได้นะครับผมก็หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามใดๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและโอกาสหน้านะครับเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ